สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าวนะคะหกแถวจานคู่นั่งขับนะคะ ตัวนี้ใส่ใส่เครื่องจักแรงก็พอสี่สิบห้า สี่สิบห้าแรงสี่สิบห้าแรงนี่ใส่อ่าหกแถวก็ได้แปดแถวก็ได้นะคะ ใส่ได้ทั้งสองอย่างนะคะ แต่ลูกค้าเอาหกแถวนะคะ หกแถวนะคะ ตัวนี้ คุณลักษณะของมันก็คือคานเป็นคานสองชั้นนะคะ ความกว้างของคานก็คือเมตรสามสิบนะคะ ถัง ถังหยอดข้าวนะคะ ใส่ข้าวนี้ใส่ได้ยี่สิบกิโลสองถังก็สี่สิบกิโลนะคะ จานที่อยู่ในถัง ตัวนี้เป็นจานดำเป็นกกนะคะ คือลงเป็นกกและเราก็แถมจานแบบโรย อ่าอย่างนี้นะคะ จานแบบโรยค่ะตัวนี้นะจานแบบโรยให้นะคะหนึ่งคู่นะคะ
เอาลูกค่อยพ่อ
อ่าจานแบบโรยให้นะคะหนึ่งคู่นะคะ อ่าจานแหวกเป็นจานใบขี้เมานะคะอ่า สิบหกนิ้วนะคะตัวนี้ขา อ่าขาปรับนะคะขาอ่าขากบนะคะตัวนี้ขากบนะคะตัวนี้ขากบ จานลูกปืนตัวนี้ลูกปืนมีทั้งหมดสี่ตลับสองข้างข้างละสองตลับนะคะหกขาก็ยี่สิบสี่ตลับนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะตัวนี้ลูกค้าอำเภอคำชะอีนะคะ มารับถึงบ้านนะคะ มารับเองนะคะ บ้านอะไร
น้องเอียนดง
น้องน้องอะไร
น้องเอียนดง
น้องเอียนดงนะคะอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ อ่ากำลังจะเอาขึ้นรถนะคะ เอาขึ้นเลยด้าเอาขึ้นเลย นะกำลังจะเอาขึ้นรถลูกค้านะคะ ลูกค้ามารับเองนะคะ ถึงโกดังเลยนะคะ โกดังเลยเอาหกขาเอาหกแถวนะคะ สนใจก็มา ทักมานะคะ จะมารับเองหรือให้ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางก็ได้ง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ มีของสต็อกไว้ให้นะคะ มาปุ๊บก็สามารถ อ่าเอาขึ้นรถได้ทันทีค่ะ ตัวนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารมากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเราค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ อ่า ขอบคุณมากค่ะ พ่อยกโป้ให้แน่ ขอบคุณหลายๆพ่อที่มารับถึงบ้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ